สวัสดีครับผม มาตามปู่แพกลางน้ำพี่น้องมาเป็นยังไง งวดนี้ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมา778ครับผมแตกข้างบนข้างล่าง อ๋อเอามื้อนี้ก็เลย ผมซาสมลือพี่น้องมาติดตามรับชม อ๋อมาเบิ่งนำกันพี่น้องมาฟังนำกัน งวดที่ผ่านมา778พี่น้อง เนาะ ปู่แพกลางน้ำพี่น้องเนาะบรรยากาศ แพกลางน้ำสวนกลางน้ำเนาะ ได้ยินแต่ข่าวพี่น้องเนาะก็ตามหาจนเจอ เนาะงวดที่ผ่านมาได้778ครับผมเนาะ เอางวดนี้ มานำให้พี่น้องโค้งสุดท้าย โอ้ เป็นยังไง
นี่บาดนี้
ปู่จะฟันตัวไหนปู่จะเน้นตัวไหน งวดที่แล้วได้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่างวดนี้มัน
ทั้ง 77ทั้ง
งวดนี้ก็บ่ทันได้
อันนี้นะ
มั่นใจปานใดดอกเราก็แต่ว่าเราก็ต้อง
เห็นแล้วปูเนาะ ไป
อ้าวสาธุสาธุครับผม
ก็ไป อันนี้เราสร้างกำลังสร้างเป็นฐานพญาอยู่นี่ก็
โอ้กำลังสร้างอยู่เนาะปู่เนาะ
พอเคยทำไปนะ
ศาล สร้างพระใหญ่
คือเหมือน โคราชเขาเจ้ามาก็มาแต่งอัน ขันน้ำมนต์เขาเจ้ารดน้ำมนต์ บาดนี้ไป เบิ่งน้ำตาเทียนมันก็ออกมาตัวเดียวกันกับตัวที่เราฝันได้จังซี่นะ เพราะว่าบ่ได้ฝันอยู่วัดนี้เดะบ่ได้ฝันอยู่
โอ้ อ่ะ
บ่ได้ฝันนี่
บ่ได้ฝันอยู่ภูมินี้
ไปฝันอยู่สำนักสงฆ์พระอินทร์แต่ง
โอ้ กลางน้ำคือกัน
ว่า บ้านนี่เขาเจ้าเลี้ยตัวน่ะกำแพงที่มันทะ
อ่ะ
ถล่มทลายลงนะ
ครับผม
เขาเจ้าก็เลยว่าอั่นที่ตรวจปู่เด้อว่าซั่น
อ่ะ
เพิ่นว่ารับปากว่าจะกลับมาอยู่หม้องเก่าเด้อว่าซั่น
อืม
ก็เลยเผยปากว่าเออสิกลับมาอยู่ดอกแต่ว่า ไปหาปัจจัยพอได้สร้างก่อนเลยว่าจั่งซี้
โอ้
ก็เลยมานั่งโสเหล่กันอยู่แต่ว่าเลขมันบ่แม่นตัวที่ให้ไปงวดก่อนนั่นเดะ
หืม
มันเปลี่ยนตัวแต่ว่ามันให้มันมาไอ้
เปลี่ยนตัว
561บาท
โอ้โค้งสุดท้าย
เออ561แต่ว่าเขาเจ้ากันว่ากันจั่งซั้นนะ
561 อ่ะ
เพราะว่าเราก็นอนฟังอยู่สะดุ้งขึ้นมาประมาณตี ตี 4นี่ล่ะ
โอ้
ตี 4
พอดีลุกมาก็มาเขียนไว้เลยนี่นะ
โอ้ปูนอนอยู่
เออนอนอยู่
เขานิมิตฝันเลย
เออฝันว่ามาสู่เลยกันบนบันในศาลานำกันเนาะสวดมนต์
อ่า
มาว่าปู่มันจะออกกัน561นี่ว่าซั่น
โอ้
บัดมาเฮ็ดขันน้ำมนต์เมื่อคืนนี่ก็ขึ้นมา561คือกัน
561
เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเรื่องมันหลายมื้อแล้ว
อ่ะ
มันแต่ละภูมิบ่คือกันนะ
ครับผม
แต่ว่าเราก็อย่าถิ่มตัวเก่าเราอย่าถิ่ม
อ่า
ตัวที่ว่าอันตัวหัวต้นเราอย่าถิ่ม
นี่คือว่าโค้งสุดท้ายเนาะ
อย่างน้อยเราก็
อ่า
20 บาทคูณ20 บาทไว้แน่ลางเทื่อ
โอ้
อืม
อ่า
แต่ว่ามันคันมันนอนอยู่แถวสายน้ำจั่งซี้มันได้อยู่ดอก
แนว
โอ
นอนสาย้น้ำติปู
อ่าปูอ่า
แต่ว่าเรามาเฮ็ดช่วยเพิ่นอยู่นี่มันก็บ่ได้ นอนสายน้ำเดะ
อ่า
เราก็นอนเทิง
โอ้แต่ว่าตอนที่ปูไปแพร่กลางน้ำนะกูแต่กลางน้ำนะคือเขาเจ้าโสเลกันผู้มองหันได้ดีที่สุด
เออเพิ่นได้สวนแต่ว่าบ่ได้ขอเลขเดะ
เอาบ่ได้ขอบ่ได้
อืม
บ่ได้ขอไหว้พระแล้วก็คือนอนเลยไหว้
อธิษฐานขอ
โอ
พระนอน
แต่
้
เพราะว่าพระเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นสวดอยู่หั่น3
เพิ่นมาให้เอง
เดือน3เข้าพรรษา3 เดือนเพิ่นบ่สวดมนต์ไหว้พระจักเทื่อ
โอ
ค่ะ
้
ก็เลยไปสวดให้เพิ่นสวด
เพิ่นมาห้องใส่561
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่า
อืม
เรา ก็บ่ได้มั่นใจนำเขาเจ้าดอกเพราะว่ามันเป็นเนรมิตมาแบบนั้นจั่งซี้
อืม อ่า ครับผม
เราก็เว้าตามภูมิเพิ่นให้มาแม่นบ่
อื
เราก็จะมาโทษพระเพราะว่าหาเทียมเข้าบ่เข้าเราก็แล้วแต่บุญเรา
ม อ่ะ ครับผม
เพราะว่ามันมาจั่งซั้น
โอ
คือทุกอย่างสิบ่ปิดบังนะ
้ อ่ะได้จังไหนก็วางสั่นนะว่าปู
เออ อันให้ทายกอยู่นี่เพิ่นก็นำให้แล้วล่ะอัน400คูณ400แล้ว
อืม
ตัวใดล่ะปู
ตัวไหนตัวไหนปู
เออถ้าเราเชื่อถือมากแล้ว <laughs> ตัว561
โอ้
โอ้ 561
เพราะว่าเอาซื้อนะบ่ทันอิ่มดอกแต่ว่าเอาอีกก็ให้เทื่อได้สร้างไว้หลาย
ถือกลับไปที่เดิม
บ่ทันได้อิ่ม
เทิงวัดนี้วัดนี้แน่วัดพุ่นแน่พุ่น
อ่ะ
โน่นชูไปโน่นเลยนึง
โอ้ 400คูณ 400แล้ว
พาไปห้องไป
เออ400คูณ400จ้ะ
อืม
โอ้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
อืม
มันเป็นโค้งสุดท้ายหมายถึงว่ามันเป็นฝันมันเป็นหยังคือบ่ฝันเข้ากับตัว
ให้ต้องวัด
ตัวก่อนหน้ามันบ่เข้า
อืม
ไล่มันเลยแล้วมันกวน
อ
ไปโน่นโน่น
อาหารป่าเด้อาหารป่าเด้
ืม
อุ่นไปโน่น
อื ม
นำมาทำบุญ
561ที่ปู ได้มาล่าสุด
เออ561แล้วเพราะว่าฝันเสด็จขึ้นมาตี 3กว่าๆตี 4นะก็เลยเขียนไว้เลยย้านมัน
อืมฝันที่แค้นตัวนี้
อืม
ลืมนะ
อ่ะ
เราก็ท่องไว้ท่องไว้ก็เลยสร้างหาปากกาก็บ่เห็นก็เลย
จนจดไว้ลูกขึ้นมาจดให้เลย
เอาก็จดไว้อันสมมุติไหว้พระนะ
อืม
561คันเขา3เต็มๆเขาอัน561เต็มๆก็บ่ได้สร้างอยู่ดอก
โอ้ปู
เพราะว่าก็สิซื้อมันเป็นเลขบ่ได้สวดนะ
อืม
ฮะ
ก็อาตมาสิซื้อนี่มันบ่ได้สวด
บ่ได้สวด
คันเลขได้สวดแต่ว่าซื้อบ่ได้นะ
ซื้อบ่ได้
โอ้คันเลขสวดซื้อบ่ได้
อันนี้เป็นเลขในนิมิตฝันเลย
อืมเพิ่นมาบอกเนาะ
ก็ เลยซื้อได้
เออก็เลยซื้อได้อยู่แต่ว่าคันเป็นเลขอันสวดเอาคือยังอยู่หนองบัวลำภูนั่น
อืม อ่า ห้ามซื้อเด็ดขาด
เฮาก็ซื้อบ่ได้
อืม อืมเอาต่องวดมา369
อืม
อืม
อันนี้เงินโยมก็มาถวาย
แต่ว่าเลขล่างก็อาจสิ บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ฝันเกี่ยวจังซี้นะ เลขล่างบ่ได้ฝันเกี่ยวแต่ว่าเฮาก็ยืนหยัดตัวเดียวเก่านั่นเนาะ
อ่า
เพิ่นมาสามตัวเนาะ
คันเว้าไปหลายญาติโยมเพิ่นก็สิ
เพิ่นมาให้สามตัว
อ
ญาติโยมเพิ่นก็สิตามบ่ทันซี้นะ
ืม
อืม ที่แน่ๆล่าสุดนี่คือ561เนาะปู่
คันลักษณะเที่ยก็เดินทางมาเพิ่นก็ไป สำนักสงฆ์พระอินทร์แจ้งหาเที่ยไปพ้อแม่ชีอันอิหยังก็ชื่อ
อ่า อืม
ว่าได้บ่ แม่ชีจำปีบ่
อืม อ่า
มันขึ้นมาจากกรุงเทพฯมั้งเพิ่นว่าลงกรุงเทพ
อืม
หั้นภูมิเขาเจ้ามัน ภูมิเพิ่นก็แน่นอนอยู่ดอกแต่ว่าเฮาเป็นญาติ เฮาเป็นญาติโยมญาติโยมก็มาตั๋วภูมิเพิ่นจังซี้นะ
อ่า
คันถูกสองงวดแล้วจั่งซี้งวดที่สามค่อยสิสร้างจั่งซี้นะ
โอ
เพิ่นก็เล้ยปฏิบัตินำบ่ได้จั่งซี้นะ
อ่าเพิ่นก็เลยบ่ได้เอากับเฮาเลยติซะ
คนงวดสองงวดก็สิสร้างเพิ่นจะได้อิฐก้อนเดียวม่อนก้อนเดียวก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
อ่า
อันนั้นเที่ยได้มาก็เฮาก็รู้จักซื้อ พวกเกี่ยวกับน้ำแดงแหน่พวกเส้นไหว้เพิ่นแหน่จักหน่อยเพิ่นก็สิให้มาเรื่อยๆอยู่
อืม เพิ่นก็สิ
ภูมิเพิ่นดีอยู่ดอกสำนักสงฆ์พระอินทร์แจ้งภูมิเพิ่นดีอยู่
อืม
แต่ว่าก็ เป็นบ่นั่นซื่อๆก็เลยมาขอจำพรรษานำเพิ่นอยู่พี้
อ่า
มันก็สิโค้ง กล่าวขึ้นว่าหาเที่ยเป็นจั่งใดจั่งหนึ่งหาเที่ยมีบุญมาวาสนาที่สิได้สร้างก็ได้
อ่า เอาเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างติปู่
เออเพิ่นไปยามใดเพิ่นก็ฝัน
ฝันดีโลดแม่นบ่
ดีมันสบายใจอยู่
อืม
มันอยู่กลางน้ำแบบเดียวกันที่นี่แหละ
กลางน้ำคือกันเลย อืม
ไปไปไปพูนพูนทางออกพูนไป
อืม อ้าวพี่น้องเนาะหรือว่า บ่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกเพราะตัวเก่าก็เอาไว้คือเก่าแม่นบ่ปู่
อืมเพราะว่าต้องหวดดิ
มันก็เฮาก็บ่สามารถหาเที่ยมันนั่นบางทีมีภูมิหลอกภูมิอิหยังบ่หลอกเฮาจั่งซี้นะแต่ว่าเฮาก็เว้าไปตามภูมิแต่ว่าบางครั้งนี่
อ่า อ่า อืม
หลอกให้เฮาหนีจากตัวเก่าจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้นะ
อ่า
เฮาก็บ่เดือดร้อนให้เป็นโรคระแวงบ่ได้ไว้ใจ
แต่ว่า 561นี่
ตัวใดเลย
มาสวดขันน้ำมนต์ก็ได้ คือกันเลย
เออสวดขันน้ำมนต์มื้อคืนให้
อืม
อันโยมอยู่โคราชเพิ่นมารักษาตัวเพิ่นนะ
อ่า อืม
ตัวเพิ่นเซาแล้วล่ะเพิ่นเอาเลยลูกชายเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นื
อ ม เอา51พร้อม ตัดเอาได้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
เอาก็ตัดแหน่อันใดก็เฮาก็ขยายเหรียญบนเหรียญล่างมานำแหน่
5161 อื ม
เพราะว่ามันก็ของที่มันก็
ครับ
เฮาก็บ่ได้เสนอตัวว่าอยู่ สำนักสงฆ์พระอินทร์แท่งเนาะ
อ่า
เฮาเป็นอันลงไปในที่เป็นว่าเป็นกุฏิกลางน้ำ
ครับผม อ่า
ของไอ้พระธุดงค์ลึกลับบ่ซั่นเลย
อืม
อันใดก็ว่าไป
อ๋อ
มันมีข้อมูลเก่าอยู่มันก็เลย
อ่า
ยาก
โอ้พี่น้องเนาะครับประมาณนี้ละพี่น้องเนาะ
น้อยๆแล้วโค้ง
เออ
อ่า
สุดท้าย
มาคืออาเซียนเฮ็ดได้สร้างเนาะ
ก็ถือว่าบ่
อ
อาเซีย
หลายหางดอก
ืม
สามตัวสองชุด
ได้มีเงินช่วง
อืม
มีปัจจัยช่วงออกพรรษาเที่ยเพิ่นได้เฮ็ดสร้างนำเรา
อ่า เพิ่นจะเฮ็ดได้สร้างเด้
อืม
เอาพี่น้องมาตามโค้งสุดท้ายเนาะ มาล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ
เป็น56อันคันตีเป็น567นี่ก็ได้เด้อใกล้เคียงกัน
อ่า
เพราะว่าเพิ่นเขียนจั่งซั้นเดะ
โอ้ อ่า
บ่เป็นหยังดอก
เบิ่งเอาเด้อติ
มือเอาพิจารณาเอา
เออ
มือเพิ่นพาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่า
มองเห็นอยู่ไกลๆงวดก่อนคือกัน
เอา
อ่า
เป็นเลขหนึ่งแบบนี้ล่ะนี่เลขหนึ่งเลขมัน 11เด้อว่าซั่นฟาด77ซะติ
อ่า <laughs>
เลขคู่เดียวซื่อ
เออ พิจารณาครับผมเนาะ ฝากตอนนี้พี่น้อง FC ครับ
แม่ไล่ไป